สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการจิตรกรจิ๋ว
จิตรกร จิ๋ว พบกับพี่เนมมี่นะคะ แล้วก็พี่
อิมตี้ค่ะ วันนี้พี่เนมี่จะพาน้องๆมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะพี่เนมมี่นะคะจะมาสอนน้องๆค่ะ ออกแบบสิ่งของจากเศษวัสดุต่างๆกันค่ะ
โอ้ฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจมากเลยนะคะพี่เนมี่ อันดับแรกเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า กาว กรรไกร สีเทียน สีน้ำ ดินสอ ยางลบ กระดาษร้อยปอนด์ กระดาษลังหรือฟิวเจอร์บอร์ดที่ไม่ได้ใช้แล้ว แก้วน้ำ พู่กัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะพี่เนม
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ จะให้น้องๆเนี่ยวาดภาพตามใจชอบลงไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะร่างเป็นรูปเต่าค่ะ เพราะว่าพี่เนมชอบเต่า ร่างลงไปเลย แบบนี้นะคะ ฟองอากาศด้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำสีเทียนค่ะ มาร่างลงไปตามรอยดินสอที่เรา ร่างไว้นะคะ มาเริ่มกันเลย ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องนำสีเทียนนะคะ มาร่างลงไป ระวังนะคะ ให้มัน ลากมาเลยแบบนี้ อย่าให้มันมีช่องว่างของสีขาวนะคะ จะต้องให้มัน ทึบหมดเลยนะคะ เพราะว่าเวลานั้นสีน้ำ ก็จะได้ไม่ไหลเข้าไป อ่า เสร็จแล้วนะคะ สีเทียนก็จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ เราจะมาระบายสีด้วยสีน้ำกันค่ะ
นี่สีน้ำ
นี่ เตรียมเลยค่ะ
เอาเลยเนาะพี่เนมเนาะ
เอาเลย เราก็ระบายสีตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วก็จะได้เป็นภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่อิมสวยไหม
โอ้สวยมากเลยค่ะพี่เนม
เอ๊ะว่าแต่ภาพสวยๆแบบนี้เราจะไปทำอะไรได้อีกคะพี่อิม
อืมเมื่อเรามีภาพสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ พี่อิ๋มจะพามาทำกรอบรูปใต้ท้องทะเลแสนสว
เย
ย
้
อ่าเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องมีฟิวเจอร์บอร์ด ก็จะมาวัดฟิวเจอร์บอร์ดตามขนาดกรอบรูปที่เราต้องการเลย ในขั้นตอนนี้นะคะน้องๆต้องระมัดระวังมือของน้องๆด้วยนะคะในการใช้คัตเตอร์ค่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ฟิวเจอร์บอร์ดขนาดนี้ ต่อมาเพื่อที่จะให้ได้เป็นกรอบรูปที่สวยงามนะคะ เราจะต้องมีช่องใส่รูปนะคะ อ่า อ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กรอบรูปที่มีช่องใส่รูปตรงกลาง และหลังจากนั้นเราก็ ตัดชิ้นส่วนเพิ่มให้มีลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะนำมาประกอบเป็นกรอบรูปค่ะ นี่ และเราก็เอาอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ มาประกอบ ประกบเข้าอย่างนี้ อืม เสร็จแล้วกรอบรูปของเรา คราวนี้เราจะนำผลงานของเราที่เราวาดนะคะ มาติดไว้ตรงบริเวณกรอบตรงนี้ค่ะ
อืมโอเค
เราก็จะได้กรอบรูปแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยว
สวยมาก
อ่า เราก็นำรูปที่เราวาดไว้มาหย่อนใส่เลย ว้าว พอดีเลย
สวยมากๆเลยค่ะ
อ่า แต่ถ้าอยากให้ตั้งได้เนี่ย เราก็มี อ่า ตัดกระดาษอีกชิ้นหนึ่งมาติดที่ข้างหลัง เราก็จะได้กรอบรูปที่สามารถตั้งได้ เอาไว้อวดคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
อ่า
ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
อืม จ้ะ นอกจากกรอบรูปแล้วเรายังสามารถทำเป็น
กล่องดินสอหรรษา
ว้าวน่ารักมากเลย
เห็นไหมคะลายน่ารักมากๆค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้ด้วย อ่า คราวนี้หลังจากที่น้องๆทำงานกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมระมัดระวังในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ โอเค
อ่า เวลาของวันนี้ก็หมดลงแล้วสำหรับรายการจิตรกรจิ๋วขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
หมดลงอีกแล้ว จิว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
จิตรกร
จิ๋ว
ค่ะ วันนี้นะคะ เฮ้ยไม่ลืมชื่อ
พี่เนมี่
ลืมชื่อค่ะคัดคัด
พี่เนมี่อ่ะ
คัดคัดคัด
โอ๊ยไม่ได้แล้ว